สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผมจาก miss.u88 นะครับผมวันนี้มานำเสนอ กล้องส่องทางไกล 2 ตานะครับ ระยะโฟกัสสูงสุด 2 กิโลเมตรครับผมที่คุณพี่เห็นนั้น นั่นคือตัวอาคารนะครับ จะสังเกตได้มีตัวอาคาร 2 ตัวนะครับ ระยะนี้ผมว่าเกิน 2 กิโลเมตรแน่นอนครับผม เดี๋ยวเรามาดูสายตาปกติดีกว่า นี่ผมถ่ายจากโทรศัพท์นะครับ ถ้ามองด้วยสายตานี่จะชัดกว่านี้นะครับ คุณพี่ มาดูกันดีกว่า น่าเป็นไง มองด้วยสายตาปกตินะครับ ไม่เห็นเลยนะครับ อยู่ไกลมากๆเลยนะครับนะ ถ้ามองกันดีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องดีกว่าเป็นลักษณะไง นี่นะครับ นี่คือลักษณะกล้องนะครับ เดี๋ยวย้ายหน่อยย้อนแสงเนาะ นี่คือลักษณะกล้องของทางร้านเรานะครับ จะเป็นแบบนี้เลยครับคุณพี่ นี่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ดีเทลดีนะครับ เห็นตัวเลนส์นะครับ ตัวเลนส์นี้สามารถตัดแสงได้ด้วยนะครับ พวกแสง UV นะครับ ที่เป็นอันตรายต่อสายตานี่สามารถตัดได้นะครับคุณพี่ น้ำหนักกำลังพอดีเลยนะครับ สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ